Error แม่ง error อยู่นั่นแหละ กดตกลงนะครับ จะเห็นว่านี่คือปัญหาของหมอพร้อมนะครับที่สร้างขึ้นมาให้คนไทยลงทะเบียนนะครับแต่แอปไม่พร้อมครับหมอพร้อมแต่แอปแม่งไม่พร้อมทำมาเพื่อ รวยนะครับ เนี่ยมึงก็ประเมินผลอยู่นี่แหละ เดี๋ยวผมจะกดออกไปนะครับเพื่อจะเข้าสู่ระบบนะครับผมจะกดออกนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะเบรกไว้ก่อนเนาะ ดูนะครับนี่ขนาดผมกดเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ยังเจอปัญหาอีกนะครับดูนะครับมันบอกว่าการเชื่อมต่อมีปัญหาพยายามใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งที่อินเทอร์เน็ตผมไม่ได้ช้านะครับอินเทอร์เน็ตผมใช้ Wi-Fi ที่บ้านผมโคตรแรงเลย แต่แม่งเจอแต่ปัญหา มีอะไรบ้างที่รัฐบาลทำมาแล้วดีแล้วทุกวันนี้ พวกมึงโดนด่าเพราะแบบนี้แหละ ประมวลผลอยู่นั่นแหละ ตายกันไหมครับแบบนี้ และแบบนี้ใครจะไปลงทะเบียนได้ครับ พลเอกประยุทธ์ ส่วนที่เกี่ยวข้อง กรุณาตรวจสอบและก็แก้ไขแอปด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะมาที่ LINE นะครับเพื่อจะเข้าไปดูว่า หมอพร้อม มันมีอะไรบ้างและมันทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า เพราะตอนนี้ผมลองทั้ง LINE ลองทั้งแอปแล้วนะครับมันไม่ได้ผล นะครับ โอเคมาดูกันเลยเข้าไปที่ LINE ครับใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์เป็นเพื่อน กับหมอพร้อมนะครับก็ให้พิมพ์ search ตรงข้างบนเนี่ยครับเนี่ยครับตรงนี้ครับพิมพ์เลยหมอพร้อมฮะ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นมานะครับก็กดไปเลยครับ เอาละครับทีนี้มาดูปัญหานะครับ ผมติดตั้งมานานแล้วนะครับ และก็ผมก็ทำมานานแล้วด้วยนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ จองคิวตรวจโรค ตรงนี้นะครับ เขาต้องการให้เรากดเข้าไปเพื่อไปจองคิวในส่วนตัวของ พ่อแม่เราหรือตัวเราเองนะครับแต่ณตอนนี้ต้องเข้าใจกันก่อนทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผมจะ ฟังดีๆนะครับตอนนี้พวกเราที่อายุยังไม่เกิน60หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ จะลงทะเบียนยังไม่ได้นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราลงให้พ่อแม่เราเนี่ยมันลงได้แต่ตอนนี้มันลงให้พ่อแม่ไม่ได้ นี่คือปัญหาเลย นะครับคือปัญหาใหญ่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ผมจะกดไปที่จองคิวตรวจโรค ถ้าทุกคนกดไปที่จองคิวตรวจโรคตรงนี้ไม่ได้นะครับไปดูเมนูด้านล่างนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ เนี่ยครับ จองคิวฉีดวัคซีน19นะครับกดมาที่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใครดูนะครับเกิดอะไรขึ้นตรงนี้แหละครับมันจะมีปุ่ม ให้เราจองคิวให้กับพ่อแม่ได้นะครับ แต่เกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวมาดูนะฮะ ผมกดนะครับตึง มันกำลังรันแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าเปลี่ยนแอปไปที่หมอพร้อมแล้วครับตอนนี้เราอยู่หน้าแอปของหมอพร้อมนะครับ จริงๆแล้วหน้านี้มันจะต้องขึ้นอะไรมารู้ไหมฮะถ้าเรากดปุ่มสีเหลืองเมื่อกี้นะครับมันจะต้องมีแท็บอยู่ข้างบนแถวนี้ครับ ลงทะเบียนแทนผู้อื่นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วแถวเนี้ยถึงจะเป็นชื่อของเรา นะครับ แต่ตอนนี้พอเรากดแท็บเมื่อกี้กลับมาเป็นชื่อของเราเป็นบัญชีของเรา จะเห็นว่าตรงนี้มันบอกว่าอะไรครับ รายชื่อของท่านไม่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่จะได้ฉีดวัคซีนในระยะนี้ถูกต้อง อันนี้ผมเข้าใจดีนะครับ ทุกๆคนต้องเข้าใจดีว่าตราบใดที่อายุคุณยังไม่ถึง คุณจะยังไม่ได้คิวในการลงทะเบียนไปฉีดวัคซีนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับผม แต่ ไอ้ที่จะลงทะเบียนให้พ่อให้แม่ไอ้แท็บเมนูตรงนั้นน่ะมันหายไปไหน ธรรมดามันต้องมี แต่นี่มึงไม่มีถ้าเรากดปิดออกไปนะครับดูนะครับกลับมาหน้าเดิมอีก แล้วผมก็ลองกดจองฉีดวัคซีน19อีกทีนะครับสีเหลืองเนี่ย เนี่ยมันก็ขึ้นเป็นหน้าตาของเราอีกขึ้นมาเป็นบัญชีของเรานะครับเหมือนเดิมเลยเนี่ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีบัญชีของเราแล้วก็มีให้ลงทะเบียน ให้กับคนอื่น อะไรประมาณนั้นนะผมจำไม่ได้ว่ามันขึ้นอะไรแต่ตอนนี้มันไม่มีนะครับ ทีนี้ก็เลยจะขอฝากรัฐบาลชุดนี้นะครับและผู้ที่เกี่ยวข้อง พวกคุณทำแอปมาแต่ใช้งานไม่ได้ผลแต่คุณอยากจะให้คนไทยไปลงทะเบียนฉีดยาฉีดยาลงทะเบียนฉีดยา แต่มันทำไม่ได้แล้วคุณจะทำยังไง คุณจะให้มันเกิดปัญหาแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ทำแอปอะไรมาแม่งก็ มีปัญหาช้า ไม่ทันการ หาคนที่มันเก่งๆทำแอปหน่อยได้ไหมไม่ใช่เอาควายมาทำ ไอ้เวร ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ